Please bring your bill to the cashier at the exit. Dear valued customer, if you have finished after finishing the meal,
มันไม่มันเป็นอัปเดตใหม่ เลยไม่เห็นหน้าจออย่างเงี้ย
please raise your hand to call a staff member before leaving the table. The staff waste penalty, T H B fifty per shrimp and T H B two hundred per one hundred grams of sashimi. We kindly Alcohol policy. If you bring your own alcoholic beverages, a corkage fee of T H B five hundred per bottle. Alcohol sales. 餐桌上吸烟受本规定。若您的朋友稍后到达，请确保他们在入口处出示一咨询我们的工作人员。感谢您的合作。
มันอีกอันหนึ่ง
ถ่ายหน่อยครับ
는 매장 내 착용 중 항상 손목에 착용해 주셔야 하며 분실이 금지됩니다. 손상이 매장은 병맥주 및 맥주 타워를 판매하고 있습니다.
หากคุณลูกค้านะครับทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณา ทางร้านนะครับมีข้อกำหนดต่างๆนะครับนะครับ ทางร้านนะครับแม่
พอก่อน เดี๋ยวเอาไปเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะบหมด
เป็นแบบขวดนะครับ ถ้าเป็นแบบขวดจะเริ่มต้นขายขวดละเจ็ดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทางร้านเรานะครับก็จะเป็นโซน lobster นะครับ หรือว่าโซนครับ แล้วก็ในโซนที่สองนะครับจะเป็นผักไทยกุ้งสดห่อไข่นะครับ แล้วก็ผักสามฉุนกุ้งสดนะครับ ร้อยบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็น จะได้ texture ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับพนักงานจะทำการ
ของโปรดของโปรด
นำหม้อนึ่งมาให้ลูกค้าถึงโต๊ะเลยนะครับ
ชอบมาก
กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
แล้วก็สำหรับเคาน์เตอร์
เฮ้ยเนื้อเขาดีอะป๊าป๊าแผ่นใหญ่มากอะ
วากิวนะครับสเต็กวากิวของเรา
ไม่อยากดูเลยอะเพื่อน
เออ มาชิมรสชาติกันว่าเป็นไงบ้าง ใบพายตัวนี้นะเมื่อใบพายเราย่างกันขึ้นได้เลย อย่างงั้นมันติดกระทะไอ้ไม่ติดแล้วเจ็บจบเลย เรียบร้อยติดเนื้อใบพายที่เรา เราดีเมื่อกี้นะฮะ อืม เขาเรียกว่าเนื้อ ลูกเต๋า นะครับเนื้อลูกเต๋า
เดินไปตอนอยู่ก่อนนะ
อืม ย่างอร่อยกำลังดีอ่ะซีฟู้ดพวกเนี้ยกินก็อร่อย ความฟินของ bluefin นะ เขาทำเนื้อดีนะทุกคน ราคานี้ไม่ได้ขี้เหร่นะ
แซลมอนวะ
ซาซิมิแซลมอนของเรา นะฮะ ชีสของ จัดไปครับหนึ่งครับ
อืม ถล่มลงมา หน่อยนึง
อืมอร่อยมาก ว้าว ว้าวเย้ น่ากิน
เวลามันหล่นลงมาทีมันมี after effect เออ มันมีมันมีเอฟเฟกต์ฝุ่น มันมีเศษกระจกเศษแก้วใส่ตาตัวเองอีก ยังยังไม่ได้ไปเอาหอยอันนี้เลยอะ หอยได้ยี่ หอย นางรม เรามี